สวิตช์แก๊สของ Prins นะครับซึ่งจะอยู่ในชุดระดับบนๆของ Prins เช่นพวก Prins VSI 2นะครับพวกชุด Prins Silverline นะครับแล้วก็ Prins VSI DI Prins DLM นะครับจุดเด่นของเขาเนี่ยมันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วเป็นเทคโนโลยีที่สูงมากๆนะครับณปัจจุบันก็ยังไม่มีเทคโนโลยีที่สูงกว่านี้อยู่ดี ก็คือว่าในตัวสวิตช์แก๊สเนี่ยมันจะมีเสียงเตือนมันจะมีเรื่องไฟ engine ต่างจากสวิตช์ทั่วไปสวิตช์รูปแบบเดิมมันจะแค่บอกว่าแก๊สหรือน้ำมันแต่ตัวเนี้ยมันจะสามารถเตือนเช็คระยะได้ด้วยจะมีรูปเครื่องหมายตกใจอยู่นะครับหรือว่าเวลาอุปกรณ์เกิดปัญหาอะไรก็แล้วแต่แบบปัญหาที่ไม่หนักมันก็จะขึ้นโชว์เราด้วยเช็คแจ้งเตือนเช็คระยะได้ด้วยนะครับดังนั้นมันต้องถูกบวกกับซอฟต์แวร์ด้วยสิ่งสำคัญในตัวนี้นะครับ Prins มีแม่สีอยู่3สีนั่นหมายถึงว่าผสมสีอะไรก็ได้ในโลกนะครับจะให้เตือนแบบไหนก็แล้วแต่ตัวสวิตช์กลางจะให้เปลี่ยนเป็นสีอะไรตัวสวิตช์ด้านนอกที่บอกปริมาณจะให้เปลี่ยนเป็นสีอะไรก็ได้ตัวที่บอกเตือนว่าเหลือแก๊สเม็ดสุดท้ายจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็ได้แล้วหัวใจสำคัญอีกอันนึงก็คือของ Prins เนี่ยครับ มันจะถูกฝังเซ็นเซอร์ วัดแสงในตัวนะฮะเวลาที่เราตั้งค่าในระบบเรียบร้อยแล้วเวลาเราเจอแดดแรงๆแน่นอนฮะบางทีไฟมันอาจจะมองไม่เห็นตัว Prins ก็เลยจะสว่างขึ้นนะครับแบบอัตโนมัตินะครับเวลาที่เราอยู่ในช่วงกลางคืนอาจจะเจอปัญหาว่าสวิตช์แก๊สมันแทงตามันแยงตาตัว Prins จะถูกหรี่ไฟลงไปเองแบบอัตโนมัติแบบเรียลไทม์ ในระบบตัวนี้ถูกตั้งค่าในซอฟต์แวร์ของ Prins ไว้หมดเรียบร้อยแล้วซึ่งในตัวนี้นะครับจะอยู่ในชุดอุปกรณ์ที่เป็นเกรดระดับกลางขึ้นบนของ Prins จะใช้ตัวนี้เท่านั้นเพราะว่าในตัวเซ็นเซอร์เนี่ย มันจะมีตัวอะไรหลายๆอย่างจะสั่งการได้หลายอย่างจะสั่งให้เสียงมันดังแบบไหนก็ได้จะเอาจังหวะอะไรก็ได้เลยครับนี่คืออุปกรณ์ที่อยู่ในชุดของ Prins ที่เป็นเกรดบนๆนะครับ